สำบายดีพี่น้อง
บอก
เวทีเฮาอยู่ปูนบ่
เพิ่นมาบอก แต่หันหน้าไปพี่แม่
แม่นแต่
ขนาดต่อบ้าน
ที่ตั้งง่ายบ่แล้วแต่มองอยู่แล้ว
ว่าเวทีเฮาได้ตั้งปูนแล้วมันจั่งสิอยู่ได้
มองอยู่นี่แล้วมันจืน
นี่แหล้วเป็นตม
เละ
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นคือเกรดวะเนาะ คันเพิ่นบ่เกรดก็สิบ่เป็นตมเด้เนาะ
เพิ่นเอาแต่เอามาถมเพิ่นเอาเพิ่น
แล้วรถที่จอดใส่เนี่ยบัดนี้หาเพิ่นก่อน
รถบัส
เอาเขามาจอดพี่ก่อน ดูอย่ามาจอดพี่ก่อนจังว่ากัน
เราจะบอกว่ามันฟัง
เอาเขามาจอดก่อนต้องมาเรียนไปพูดงานเราไปพูด
หลังเวทีเฮาอยู่ทางนี้
เอ๊ะ เอาสิเรียนจะได้เราบัดที่นี่ ขอเฟียงเพิ่น
เพิ่นว่าดินมันแก่นอยู่แต่ว่าเพิ่นเอามาถม
เออ
เพิ่นบ่คิดว่าฝนสิตกบ่ซั่น
ของเจ้าภาพขอเพียงคนเฉลียว <laughs> อย่างลงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ดินที่แรกมันนี่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นเอ
มันเป็นตมเนาะ
เออพวกนี้
ามาถม เพิ่นเอาแต่เอามาใส่เพิ่นว่าอยู่
เพิ่นถมหรือเพิ่นเกรดล่ะเบ็ด
บ่คิดว่าฝนสิตกมา
เป็นผมบ่เลย
ที่แรกมันนั่นดินปกติเด้แม่เพิ่นว่า
เออ
คันบ่คันหญ้าจั่งซี้มันก็สิไคทั้งคันหญ้าหม้องหั้นเนาะ
นั่นล่ะที่แรกมันเป็นหญ้าซั่นล่ะ
เออ
เพิ่นเอาดินมาใส่บ่คิดว่าฝนสิตกบัดนี้ เพิ่นบอก
เวทีก็ตั้งอยู่พี้แหล้วยังสิตั้งได้
เออ
อันหยังน้อไล่เข้าท้องพ่อใหญ่ยุทธเด้นี่ เนี่ย <laughs> นั่นเด้กำลังมา
ก็อยาก เมื่อกี้
อีปักนาว
โอ้
<laughs> ที่ไล่เข้าท้องพ่อยุทธแล้วบัดนี้มามึง มาสูมา <laughs> เออ
หมดกว่านี้บ่มีอีกแล้วตัวนี้ ครับ
ไล่เข้าท้องเลย <laughs>
แรงเด้อพี่น้องเด้อบ้านหัวช้างครับ ชมฟรีเด้อมื้อแลงชมฟรีครับ
บ้านหัวช้าง
ไปใส่แม่อะไรไปใส่
แล้วกิน
ไปพูดดิ
โอ้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวมันตื่นมันอยู่วัดมันตื่นรถกำลังเข้ามาหลาย เดี๋ยวมันใส่เข้าไปในบ้านหมดดิ
เออมันไปแล้วล่ะแม่
เดี๋ยวมันตื่นแม่มันตื่นเดี๋ยวมันจะแล่นเรื่อยๆ
แม่มันไปแล้วล่ะ
มันแล่นมันสิยาก
แต่เสียซอยตู้ดิ
เดี๋ยวจะเป่าไปอะไรมันจะตื่น
คือ
เออไปแล้วกำลังไป
รถหมอลำบ่ค่ะ
แม่ไปขึ้นถนนไงลัดเลยพุ่นน่ะ
เออมันกำลังไปแล้วล่ะ
บ่แม่นอีหยัง ร่วมกันเดินอยู่รถหมอลำ เอาเงินบ่แม่
ที่85บ่แม่ค่ะ8558มีบ่
บ่มีแล้วค่ะ
โอ้คือม่วนหญ้าดีแท้
บีบแต่อะไร
8558ไม่มี
ว่ามันเรามาปลูกนี่ติวะ
แม่
เออ
เราเอามาไว้เอาหญ้าให้กินอยู่นี้
เต็มตื่น
มันบีบแต่อะไรมันกับตื่นตัวเนาะ
มันก็ธรรมดาอยู่ดอก
อย่าฝ่าแม่อย่าฝ่าเอ้ยมันสิตื่นรถมันสิแล่นเลยดิ เอารถคันนั้นลงมาติดตรงกัน
ตื่น
เอาข้อยก็ยังว่าแล้วเด้ตั้งแต่นั้นรถอันนี้ลงก็ยังติดข้อยยังว่าอยู่
โอ้บ้านลงมาคือบ่เป็นหยัง
พี่เด้เขาเจ้าแล่นทางพี่เด้เราไปหันเนาะเออแล่นคนละร่องเนาะ ก็ดีแล้วเด้อรถบ้านเพิ่นติดก็รถบ้านติดนั่งเที่ย
<laughs> มาไว้
บ่เอาไว้
แม่ค้าเอาไว้บ่
คนคนสั่ง
จักบาทละแม่ค้านี่
100ค่ะใบเดียวใส่ซองไว้
โอ้ใบเดียวเอาให้เลาแน่นี่
จ้ะ
บ่ได้ถือเงินพี่เบี้ยนขอยืมเงินแหน่
อ๋อนั่นๆขึ้นไปเอาให้เลา
ร้อยเดียว
นั่นขึ้นไป
บ่เอาหมันนะพี่เบี้ยนบ่คันเจ้าไปว่าตอนนั้น
โอ้ย อยู่รถแล้ว
ว่า
อ่าฮะ
ข่อยว่าพี่หนี
บ่มี แม่355จักบาท
355
485ได้แล้วพี่น้อง
200 ค่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาเงินก่อน
จ้าได้ค่ะ
485
เอารางวัลมาส่ง
ของผู้ใดล่ะแม่ค้านี่
ที่เพิ่นสั่งไว้เอาไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวสิไปเอาน้ำหมู่ให้เพิ่นจ้าเดี๋ยวไปเอาน้ำหมู่ให้เพิ่นก็ได้
อ๋อเพิ่นสั่งไว้ จ้ะ น้ำมันหมานเด้อแม่ค้าเด้อ
อ่า เอารางวัลมาให้เด้อค่ะเด้อ
ให้ผู้ซื้อหมาน
ผู้ซื้อหมานหมานเด้อค่ะเด้อ
มาแล้วรถบัสเรามาแล้ว เอาแม่ยังหยอกกันละบาดนี้ คันว่าตื่นก็บ่ตื่นได้หยอกกันได้บาดนี้ หยอกกันไปแล้วบาดนี้ คันว่าตื่นมันก็บ่แม่นตื่นเด้คันไล่ที่มันเป็นหาวและหยอกเป็นหยอกกันแหมเออ
เออหยอกกันซื่อๆได้จักใบล่ะ
มันเป็นหยอกกันใบเดียว
อันนี้ไม่อย่างนี้
ของไอ้พี่เบ้นของพี่เบ้น
เออ
มันนี่กระเป๋า
เอาโศกโศกโศกมันหมานเจ้า
เอานี่แม่ใส่ในกระเป๋า โศกๆเด้อแม่ค่ะเด้อ โดนๆจังซื่อนี่
มีเท่าไหร่
บ่ เจ้าได้แล้วเจ้าพอแล้วถอดโจ๊ก
อุ้ย
ได้รางวัลใหญ่แล้วในมือแล้วเนาะสิไปซื้อหยังหลายแท้
เฮ้ย แม่งเนี่ยรถข่อยคือติดไปดิ
รถไฟฟ้า หลีกกัน
เออเอาหลายจุดเลย
มันลม ขึ้นได้บ่เนาะ เอาขึ้
ค่าอันนี้ดอกมันมีรอมันมีทางลาดยาง
น โอ้ย ได้บ่ล่ะ มันก็เละไปหน้าเนาะ คันมันเก่นทางหน้ามันก็ขึ้น ถอย ถอย
มีรอนะ
เออ
มีรออย่างมันกินอะไร
ขึ้นแล้วนี่ ต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้อง <laughs> ไป ถอยอีก เออ บัดนี้จั่งขึ้นบัดนี้ ไป ใครอยู่รถเพิ่นแฮงเนาะ
เอ้ากลับได้เหรอเฒ่า
<laughs> มันอยู่นี่เนาะ มันเคยอยู่เด้ เขาเคยอยู่นี่เนาะ
บ่ต้องไปไล่มันดอก มันอยู่นี่ล่ะ
เวลาอยู่นี่ล่ะ หญ้าก็มีให้กินอยู่ มื้อแลงจั่งเอาเข้าคอก มันบ่ไปดอก เออ ซ้ำเพิ่นเฒ่าๆ งัวเพิ่น คันเพิ่นปันให้เฮาน่ะ จักโต เฮายังไปอันนี้นำเพิ่น
ราคาเพิ่นมันมีแต่ตัวงามๆ แหม
ตามลาวเถาะ
กินแล้ว กินแล้ว
มันมีแต่ตัวงามๆ แม่กินน้ำอยู่นี่คือกัน
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง